สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับช่อง Bird Today นะครับวันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับนะครับที่ท่านเห็นด้านหลังก็คือ กล้วยด่างฟลอริด้านะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการแยกนะครับมันจะแยกหน่อกล้วยด่างฟลอริด้านะครับซึ่งน้องเนี่ยก็มีหลายหน่อแล้วนะครับ นะครับคือกล้วยด่างฟลอริด้านะครับก็ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอีกรุ่นลูกอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นแม่เนี่ยนั้นตายไปแล้วนะครับที่ออกปีนะครับออกปีออกอะไรนะครับ ออกเป็นเครือกล้วยเนาะ นะ ทีนี้นะครับนี่คือหน่อของน้องนะครับเดี๋ยวผมจะมาแยก ออกให้หมดเลยเนาะ เพราะว่าถึงเวลาแยกหน่อแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แยกน้องก็จะไม่โตนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแยกเสร็จแล้วผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวขอตัวไปแยกน้องแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมได้ขุดมาแล้วนะครับขุดหน่อนะครับ หน่อของน้องนะครับ นี่ครับก็คือ เราจะให้มีรากด้วยนะครับรากด้วยเพราะว่า ถ้ามีราก ส่วนประกอบครบนะครับมีใบลำต้นรากนะครับน้องก็จะรอดนะครับตอนนี้ผมก็เพื่อความมั่นใจผมก็เอาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เนี่ยครับได้3หน่อนะครับได้3หน่อ เดี๋ยวผมจะแช่น้ำยาเร่งรากประมาณไว้สัก10นะครับ10 ถึง 15 นาที แล้วผมก็จะเอาน้องขึ้นมาแล้วก็เอาไปชำนะครับชำเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยระบบรากของน้องเนี่ย ให้เดินดีก่อนนะครับเราถึงจะเอาลงดินได้นะครับเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยปลอดภัย เพื่อความมั่นใจนั่นเองนะครับ เอาละครับระหว่างที่รอน้องแช่น้ำนะครับแช่น้ำยาเร่งรากอยู่นะครับ เราเพื่อไม่เสียเวลาก็จะมาผสมดินรอน้องเลยนะครับการผสมดินนะครับ ที่การชำรากก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ดินมันโปร่งๆร่วนๆซุยๆนะครับไม่แน่นนะครับเพื่อที่จะให้ระบบรากเดินดีนะครับผมก็จะเน้นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับแล้วก็ดินผสมมูลไส้เดือนเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็เทลงไป ผสมแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากัน เนี่ย เดี๋ยวคลุกไปเลยนะครับ
รอคนไว้สิ
เอาละครับตอนนี้ผมได้เอาน้องนะครับมาชำไว้ที่กระถางแล้วนะครับมาดูนะครับผมไปขุดได้3หน่อนะครับนี่คืออีกหน่อหนึ่งเนาะ เนี่ยครับผมก็เอามาจะชำไว้แบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ ให้พ้นแสงสัก วันสองสามวันครับ แล้วอันนั้นก็เอาไปไว้ที่แสงลำไรนะครับแสงลำไร เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยระบบรากของน้องเนี่ยเดินดีก่อนนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยติดตามนะครับว่าผมจะทำยังไงต่อนะครับเรามาดูพัฒนาการพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ